ทะเบียนไอ้ KETA บ่ผ่านสามรอบจะลงอาชีพอีหยังก่อนนะ
อาชีพเก่าอาชีพอิสระ
อาชีพอิสระ แล้วไปที่นี่เจ้าฮู้ว่าเป็นหยังเจ้าคือลงบ่ผ่านไอ้สามรอบแรกนะ
จังหวะ
จังหวะมันบ่ได้เหรอ
จังหวะ เป็นจังหวะ
อิหยังก็อาชีพอิสระอันบ่
แม่น ตอนแรกก็ ลงกับบ่ได้ลงกับบริษัท ลง ก็คือเฮาบ่เฮาอยากลงแหมเฮาอยากลงเฮาก็ลงไปเลยเฮาเลือกอาชีพอิสระก็คือมันครอบคลุมทุกอย่างเนาะเฮาบ่ได้เป็นพนักงานแม่นบ่
ลงเองเออเออลงเอง เออ
เฮาก็เลยเลือกอาชีพอิสระก็คือ
เออ
บ่
ตอนที่เจ้าลงสามรอบบ่ผ่านก็คือจังหวะอันบ่ได้
แม่น
จังหวะอันบ่ได้แล้วก็อาชีพก็เป็นอาชีพอิสระก็คือมันรวมๆมันบ่ได้เจาะจงอะ
แม่นสมมุติว่าลงครั้งที่หนึ่งแม่นบ่บ่ผ่าน ก็บ่รอก็คือลงต่อกันเลย
อ๋อมันต้องเว้นจักเดือนมันต้องเว้น
มันตรงเว้นนั่นเป็นอาทิตย์ก็ดีหรือว่าเราจะลงช่วงต้นเดือนของทุกเดือนจั่งซี้นะ
อืม
ตอนแรกบ่ได้ให้บริษัทลงก็คือให้ค
อืม
นที่รู้จักลงให้
อืม
ก็คือให้คนที่รู้จักลงให้ก็คือเราอยากลงคือเราอยากมาเกาหลีเนาะ
อืม
เราอยากมาเกาหลีเราก็ลงแม่นบ่ล่ะ
อืม
ลงก็คือ สะดวกมื้อใดได้พาสปอร์ตมาก็ลงเลยลงบ่ผ่านสมมุติว่ารอตอนนั้นมันรอผล
อ๋อ รออาทิตย์ตอนที่เจ้าลงสามรอบบ่ผ่านคือเจ้าเว้นแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ไปลงใหม่บ่เว้น
จักมื้อ บ่เว้น ผลออกก็คือว่าไม่อนุมัติแม่นบ่ก็ลงต่อเลย
อ๋อ ถ้าดีที่สุดนะคะ ใครที่ลง KETA ไม่ผ่านนะคะ ต้องเว้นช่วงเนาะ เว้นช่วงประมาณจักเดือน ถึงเดือนเนาะ
ตามที่แรกบ่ที่แรกให้คนรู้จักลงบ่รู้เนาะอันนี้บริษัทเขาแนะนำก็คือต้องเว้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เว้นให้มันอันระบบมันอันนั้นอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วก็เลือกช่วงเวลาลงของต้นเดือนของทุกเดือน
เออ
หนึ่งสองสามเขาเบิ่งแล้วละตามที่เขาลงให้ลูกค้าแม่นบ่เขาว่าช่วงนี้มันผ่านดี
อืม อืม ก็คือบริษัทแนะนำนะคะ บริษัทที่เคยเฮ็ดวีซ่าให้กับอิ๋วรอบแรกนะคะ ที่เรามาเกาหลีนะบริษัทเขาแนะนำว่าลงทะเบียน KETA นะคะ ช่วงต้นเดือนของทุกเดือนนะคะ ก็คือมันจะผ่านง่ายกว่า เพราะว่าเขาลงมาหลาย เขาลงมาให้หลายคน เขาก็เลยสังเกตเบิ่งแม่นบ่
แม่น
เขาก็เลยสังเกตเบิ่งว่าถ้าลงช่วงประมาณต้นเดือนของทุกเดือน มันจะผ่านโอกาสมันผ่านง่ายกว่า
แม่นแม่นเราสิเร่งเขาเขาก็ว่ารอก่อนรอก่อนค่ะลูกค้า
อ๋อ เขาเจ้าก็อยากให้ผ่านนะเนาะ
เขาสิเอา บัดนี้ก็ได้ผลอยู่เดะอันนี้ถ้าผู้ใดบ่ได้ผลก็ขึ้นอยู่กับดวงนำแม่นบ่แต่ว่าบัดนี้
เออ
ลงจั่งใดก็บ่ผ่านแม่นบ่บัดนี้ลงครั้งที่สี่ก็เลยรอจังหวะแม่นบ่
อืม
ลงไปก็ผ่าน3มื้ออนุมัติผ่านเลย
เออ อนุมัติ3วันผ่าน แล้วของแม่กับของพ่อลงอาชีพอีหยังคือพระ
อาชีพอิสระคือกัน
ของแม่ลงอาชีพอิสระทาโดนบ่
ของพ่
ยับเข้ามา
อนะ
จะมาเว้า
รอผลวันเดียวของพ่อน่ะ ก็คืออาชีพอิสระคือกันถ้าผู้ใดบ่มีงานประจำเด้อจ้ะถ้าใครไม่มีงานประจำ หรือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้เนาะเราก็เลือกอาชีพอิสระไว้เลยก็ผ่านคือเก่า ของพ่ออาชีพอิสระ
แทน
ของแม่ก็อาชีพอิสระก็ผ่าน สามคนนี่อาชีพเดียวกัน
มันอายุหลายพร้อม
พ่อกับแม่ก็ลงอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ทาแค่
ของพ่อถ่าแค่วันเดียวลงตอนเย็นตื่นเช้ามาอนุมัติ
ของพ่อทาแค่มือเดียวนะคะของพ่อทาแค่มือเดียวนะคะกับพานจ้ะพี่น้องลงอาชีพอิสระนะคะลง KETA เข้าเกาหลีนะคะใครที่จะเข้ามาเกาหลีนะคะต้องลงทะเบียนให้ผ่านก่อนนะคะถ้าลงทะเบียนไม่ผ่านไม่สามารถเข้ามาเกาหลีได้นะคะ แล้ว